สวัสดีครับ กลับมา พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับคลิปเลขมงคลลาว นะครับ ผมก่อนจะเข้าไปชมคลิปข้างในนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูคลิปข้างใน ผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะครับว่าผมทำคลิปมานี้นะครับ ผมไม่มีการแจกสูตรในคลิป ไม่มีการเอ่อ เขาเรียกไงอ่ะคำนวณสูตรให้ดูเลยนะ เพราะทุกสูตรทุกเลขที่ผมให้มาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะ และไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ผมอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปของผมไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมนะครับ เลขมงคลลาวมีคนติดตามคลิปเลขมงคลลาวผมเยอะมากนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยมีห้าหกร้อยคน เพราะฉะนั้นผมอยากให้ฝากกดติดตามกันนิดนึงครับ เป็นกำลังใจให้กับผมให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆ นะครับ และเป็นการบอกต่อด้วย เอาล่ะ ผมว่าเรามาดู ผลของครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับ นะลาวนี่ถือเรียกว่าเข้ากันต่อเนื่องนะ ลาวเป็นอะไรที่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าฮอตและฮิตมากสำหรับคลิปของผมที่ผมทำนะครับ ช่องทุกวันคือโอกาส นะเพราะว่าไม่มีเลขมงคลไหนไม่เข้านะครับ จับคู่มาไม่เข้า ติดต่อกันมาแล้วนะครับ หลายงวดมากนะ ย้อนกลับไปดูได้เลยคลิปเก่าๆของผมนะครับ เอาละวันที่ยี่สิบสองครับที่ผ่านมาเมื่อวัน เมื่อวันพุธนะ เป็นยังไงบ้างเรามาดูครับ <coughs> มาดูเลขดับก่อนครับ ผมให้เลขดับหนึ่งครับหนึ่งเรามาดูซูเปอร์ครับซูเปอร์บอกสองหกหนึ่งครับ เป็นไงบ้างครับหลักหน่วยผมพลาดครับ หลักหน่วยผมพลาดครับ หลักสิบได้อยู่ครับ หลักร้อยได้อยู่ครับสำหรับสองหกหนึ่งนะครับ และต่อมาครับมาดูเลขมงคลหลักที่ผมเอามา แล้วก็เลขมงคลรอง นะที่ผมจับคู่รอบนี้ผมให้แค่สองแถวน้อยนะ ผมให้น้อยผมบีบเลขให้เลยนะ ผมมองแล้วว่ามีศูนย์และมีหก นะ ผมบอกแล้วว่ามีศูนย์และมีเลขหกนะครับ อืม เพราะฉะนั้น ผมบอกเลยว่ามาดูกันครับสองหกหนึ่งครับสองหกหนึ่ง ศูนย์สอง เอาละครับสองหกหนึ่งศูนย์สองเลขมงคลผมไม่มานะในส่วนของเลขที่จะเข้าเลยสำหรับซุปเปอร์นะ หกหนึ่งศูนย์สองผมมีหก มีศูนย์แต่ผมไม่ได้จับอะไรไว้ซุปเปอร์ผมมองว่าไม่ผ่านคือไม่ผ่านครับไม่ผ่านคือไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านคือไม่ผ่านเรามาดูปกติครับตัวฮอตตัวฮิตเลยที่ทุกคนมองอยู่ตลอดที่ทุกคน ดูอยู่ตลอดผมมองอย่างนี้ครับ ศูนย์สี่สี่เลขมงคลหรือเลขดับหนึ่งมีไหมครับผลออกมาคือไม่มีเลขหนึ่งเลยเข้าหมดเลยนะครับเข้าหมดเลย ถัดมาครับเลขมงคลผมบอกว่าสาม สี่ ห้า แปดมีสี่แน่นอนและโผล่มาครับสี่จริงๆและที่สำคัญ และที่สำคัญ และที่สำคัญครับ เกิดอะไรขึ้นครับผมบอกแล้วว่าระวังเบิ้ล ผมคิดไว้แล้วว่าเบิ้ลต้องมาและมาจริงๆเบิ้ลสี่ ให้เห็นกันไปเลยเลยว่าเบิ้ลสี่กันให้เห็นไปเลยนะครับเบิ้ลสี่กันให้เห็นไปเลย นะ ปัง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 กันไปแล้วก็ศูนย์มาอีกแล้วผมบอกแล้วว่าผมเล็งไว้แล้วแต่ไม่ได้จับหนึ่งไว้ให้น่าเสียดายครับเพราะผมคิดว่าหนึ่งเนี่ย มันเป็นเลขเน่าเป็นเลขที่ไม่น่าจะเกิดความมงคล เอาละใครมองเบิ้ลไว้ผมว่า happy แน่นอน happy แน่นอนครับถ้าใครมองเบิ้ลไว้ และจับดีๆเอาศูนย์ที่ผมมองว่าจับคู่ได้ไปใส่ เอาครับผมว่าวันนี้คลิปเลขมงคลลาวที่ทุกคนรอคอยวันที่ยี่สิบสี่ รอดูได้เลยครับมาดูพร้อมๆกันครับ วิเคราะห์ เลข มงคล ลาวครับ ประจำวันที่ยี่สิบสี่ครับ เดือนหกครับสองห้าหกห้า เป็นไงบ้างครับ เลขเน่าครับหรือเลขดับก่อนเลย เลขเน่าวงเล็บดับครับหรือที่หลายๆคนเรียกกันอย่างนั้นนะ หลักหน่วย หลักสิบแล้วก็หลักร้อย นะ วงกลมสุดฮอตฮิตของผม นะ วันนี้ผมมา สามตัวครับ มาสามตัวพอครับ เลขดับผมมองเลขนี้ครับเลขสามครับอุ้ย ทำไมวงเป็นเลขศูนย์เนี่ยเอาแล้วไง เฮ้ยหรือดับศูนย์มาหรือดับศูนย์มาตะกี้แป๊บๆ <laughs> โอเค เลขมงคลจริงๆที่ผมมอง คือเลขนี้ครับ ศูนย์ครับ หนึ่งและสี่ครับ โอ้โหตวัดซะ ศูนย์ หนึ่งและสี่ครับ นะ และผล ส่วนเลขมงคลที่ผมจะจับคู่ด้วยมีดังนี้ครับ ศูนย์ สองครับ หนึ่ง สองและสี่ สองครับ ถัดมาครับศูนย์ หกครับ หนึ่ง หกครับและสี่ หกครับ สุดท้ายครับศูนย์ แปดครับ หนึ่ง แปดครับและสี่ แปดครับเอาละครับแคปได้แคปเก็บไว้เลยครับสำหรับลาวซุปเปอร์และลาว ปกติครับเอาละครับแคปได้แคปเก็บไว้เลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียน คำใหม่ก่อน ไม่สวยเลยนะ วิเคราะห์ อ่ะเหมือนเดิมไม่ต่างจากเดิม เลข มงคล ลาวอ่ะ โอเคครับแคปได้แคปเก็บไว้เลยครับผมอยากให้ทุกคนไลค์และแชร์นะครับบอกต่อกดติดตามนะครับเปิดโอกาสกับตัวเองด้วยนะครับสำหรับทุกๆโอกาสที่วิ่งเข้ามานำเลขมงคลให้เกิดผลประโยชน์กับตัวเองเกิดความมงคลกับตัวเอง สำหรับวันนี้ ทุกๆวันคือโอกาสผมขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ